นะคะ ขนาดคนอื่นอ่ะยังชมว่าเราผิวสวยเลยทุกคนตัวเราเองอยู่กับตัวเองจะรู้เลยแล้วผิวลื่นมากกินแคปซูลผิวจะแบบ ผิวจะเปล่งปลั่งผิวจะมีน้ำมีนวลผิวจะแบบทุกคนไม่แห้งแล้วครูเป็นคนไม่ทาเซรั่มเอ้ยไม่ใช่ไม่ทาไม่ทาอะไรครีมอะค่ะครีมทาผิวนี่ไม่ทานะทุกคนไม่ทานะคะก็จะเป็นแบบประมาณแบบนี้นะคะทีนี้อ่ะจะบอกว่าทุกคนครูก็เน้นนะคะในการกินเพื่อขับส่วนเกินชาสมุนไพรอะค่ะทุกคนเขาอะค่ะจะช่วยขับส่วนเกินที่เวลาคุณกินน้ำปรุงน้ำปลาปรุงรสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีส่วนที่ร่างกายของเราไม่ต้องการถูกต้องไหมคะร่างกายของเราไม่ต้องการโซเดียมนะคะร่างกายของเราไม่ต้องการอะไรเยอะแยะมากมายแต่มันก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้ว่าไม่ใส่นะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเราทำยังไงล่ะทุกคนใส่มาแล้วเราก็ต้องหาวิธีการขับออกโดยการดื่มชาหรือสมุนไพรเราก็จะต้องหาตัวช่วยอะค่ะที่กินเข้าไปแล้วมันสามารถเอาพวกส่วนเกินออกได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะอย่างเช่นเอาอะไรออกสวัสดีค่ะพี่วิไลนะคะอ่ะอย่างเช่นเอาพวกโซเดียมออกเอาพวกความหวานออกนะคะใครที่เป็น หนักหวานใครที่เป็นความ ดันทุรังใครที่เป็นโรคนอนหลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นใครที่เป็นวัยทองแดงใครที่เป็นเอ่อเอ่ออะไรนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะไมกงไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะไมโครโฟนอย่างเงี้ยโรคต่างๆเหล่านี้มันกวนใจนะทุกคนยิ่งเป็นผู้หญิงเนาะมีประจำเดือนช่วงที่จะหมดประจำเดือนที่จะไปเข้าสู่วัยทองแดงเนี่ยโอ้วัยทองคำนะคะวัยทองคำไม่เอาวัยทองแดงเอาวัยทองคำคนที่จะเข้าไปสู่วัยทองคำเนี่ยร้อนวูบวาบวูบวาบข้างในทุกคนอารมณ์ก็แบบว่าโอ้ยแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวฉุนเดี๋ยวเฉียวแบบนี้โอ้ยทำไมรู้ คุณพี่พรรู้ได้ไงคุณพี่พรเพิ่งสิบห้าทำไมคุณพี่พรถึงพูดถึงคนวัยทองคำชัดจุงเลยนะคะอันนี้ก็ศึกษามานะคะนะศึกษามานะคะจริงๆแล้วเป็นยังเด็กอยู่เลยนะคะเออ <laughs> นะใครที่เป็นโรคไมโครโฟนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคต่างๆเหล่านี้ที่มันกวนจิตกวนใจอ่ะคุณปล่อยไว้ไม่ดีนะคะมันจะลามทำให้เราเกิดโรคต่างๆโรคเครียดมันจะทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้ามันจะทำให้เราเป็นโรคแบบว่าที่เราไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้นป้องกันค่ะช่วยกันกินอะไรที่มันดีๆนะคะช่วยมันขับของไม่ดีออกบ้าง